รู้หรือไม่ครับว่าขายหมูกับติดดอยเป็นเพราะผลของอารมณ์ ทุกคนเคยได้ยินกับคำนี้ไหมครับว่าหุ้นขึ้นเป็นเรื่องตลก หุ้นตกเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็เป็นกัน โดยปรากฏการณ์ที่กล่าวมานั้น การเงินเชิงพฤติกรรมอธิบายเอาไว้แบบนี้ครับว่า เป็นเพราะผลของอารมณ์ที่นักลงทุนต้องการแสวงหาความภาคภูมิใจ และหลีกเลี่ยงความเสียใจ ซึ่งถือเป็นอคติที่สำคัญด้านการเงินอย่างหนึ่งทำให้เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีเหตุผล ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมถึงขายหมู การขายหมูคือการขายหุ้นที่เราทำกำไรเร็วมากเกินไป ทั้งๆที่แนวโน้มราคายังเป็นขาขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนักลงทุนที่มีเหตุมีผลเนี่ยควรจะปล่อยให้กำไรโตไปเรื่อยๆ หรือเรียกว่า let profit run เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ตลาดเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่นั่นเป็นเพราะนักลงทุนแสวงหาความภาคภูมิใจทำให้เลือกที่จะขายหุ้นที่มีกำไรออกไป แล้วเมื่อมีกำไรก็มักจะป่าวประกาศให้คนรอบข้างรู้ เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้มากขึ้น ซึ่งการทำเช่นนั้นนับว่าเป็นการจำกัดกำไรจากการลงทุน นั่นก็เรียกได้ว่าเข้าตำราของการขายหมู สาเหตุหลักๆก็คือเป็นเพราะผลของอารมณ์ของเรานั่นเอง ในทางตรงกันข้ามนะครับ นักลงทุนมักถือหุ้นที่ขาดทุนไว้ไม่ยอมขาย หรือที่เรียกว่าติดดอย เพราะต้องการหลีกเลี่ยงความเสียใจที่เกิดจากการรับรู้ผลขาดทุนเป็นตัวเงินจริงๆ จนมีวลีปลอบใจตัวเองว่าถ้าไม่ขายก็ไม่ขาดทุน แต่ในความเป็นจริงแล้ว นักลงทุนที่มีเหตุมีผลควรที่จะจำกัดการขาดทุนหรือ stop loss แทนที่จะปล่อยให้ผลของการขาดทุนเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็ถือเป็นผลของอารมณ์ด้วยเช่นกัน แล้วคุณล่ะครับ เป็นนักลงทุนส่วนน้อยที่มีเหตุผล หรือเป็นนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบของอารมณ์